จากกรณีดราม่าซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ทางสังคมของคุณทรายศิรณัฐสกอตนะครับทายาทตระกูลดังที่ผันตัวเองมาเป็นนักอนุรักษ์จบจากเมืองนอกเมืองนามานะแล้วก็ได้เข้าดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาของอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและปรากฏว่าเราก็จะเห็นคลิปของเขาที่เขาโพสต์มากมายว่าเขาพยายามปกป้องท้องทะเลไทย
ค่ะ อนุรักษ์ทะเล
ใช่มีการปะทะคารมกับผู้ประกอบการชาวเรือชาวเลบ้างโดยเฉพาะชาวต่างชาติที่ทำผิดกฎแต่ว่าล่าสุดหลังจากเขาโพสต์คลิปว่าเขาเนี่ยนะครับไปทะเลาะกับชาวต่างชาติที่เหมือนมาเหยียดผิวหนีห่าวมาดูแล
หนีห่าว
มาดูถูกคนไทยนะครับแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นก็ทำให้เขาจำเป็นจะต้องยุติบทบาทการเป็นที่ปรึกษาพร้อมทั้งน้ำตาแม้ว่าเรื่องนี้ท่านอธิบดีอย่างคุณอรรถพลเจริญชันษาเนี่ยจะออกมาอธิบายแล้วนะครับว่ายังไม่ได้มีการปลดออกจากตำแหน่งอะไรแต่อย่างใดแต่ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะยังเป็นดราม่าที่ไม่จบเพราะมันมีการออกมาแฉทั้งสองฝั่งมากขึ้นเรื่อยๆตัวคุณทรายเองก็บอกพร้อมไปออกรายการนั่งคุยกับท่านอธิบดีแบบตัวต่อตัวเลย
ยังไม่ปลดค่ะ เหมือนท้านิดนึงว่ามามาประชนกันเลยไหม
มันก็ดูเอ๊ะ ซึ่งเป็นที่ปรึกษากันนะนึกออกไหมตามหลักก็ต้องให้เกียรติก็ต้องเคารพกันเอ๊ะเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นขณะเดียวกันเดี๋ยวตั้งคำถามนะครับให้คนระดับที่เป็นอดีตอธิบดีเนี่ยอธิบายนิดนึงเลยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วตำแหน่งนี้มันมายังไงและมีบทบาทขอบเขตหน้าที่ขนาดไหนตอนนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านดำรงค์ พิเดชครับท่านอดีตอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชท่านให้เกียรติเข้าสายกับเราด้วยตัวเองสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีค่ะ ท่านอธิบดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีคุณตั๊กคุณกวางครับ
ค่ะ
ครับ
คุณดำรงคะ ขอถามก่อนว่าตอนยุคที่คุณดำรงเองเนี่ยเป็นอธิบดีอะค่ะ ยุคนั้นเนี่ยมีตำแหน่งที่ปรึกษาอธิบดีด้วยไหมคะ
คืออย่างนี้ผมอธิบายฟังในตำแหน่งที่ปรึกษาเนี่ย
อืม
สมัยยุคผมอะไรต่างๆเนี่ยก็ปัจจุบันก็เหมือนกันแหละคือตำแหน่งที่ปรึกษามันมีสองประเภทเนี่ย
ครับ
ประเภทที่หนึ่งเนี่ยมีเงินเดือนด้วย
อืม
โดยใช้เงินรายได้อุทยานเนี่ยเดือนละสามหมื่นจ้างได้สามคนนะ
อืม
และอีกตำแหน่งหนึ่งคือตำแหน่งที่ปรึกษาแบบทั่วไปแต่ไม่มีเงินเดือนอันนี้ตั้งเป็นร้อยก็ตั้งได้อะไรที่มีปัญหาในอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศจุดต่างๆของประเทศเนี่ย เราจะตั้งใครผู้ใหญ่บ้านกำนันตำรวจทหารให้ปกป้องอุทยานแห่งชาติเนี่ยทำได้หมดเขาเรียกตำแหน่งที่ปรึกษา
อืม ครับอาจารย์กิต
คราวนี้การออกคำสั่งเนี่ยที่ปรึกษาเนี่ยมันที่เป็นที่ขมวดท้าย
อืม
ครั้งนี้ให้อยู่ภายใต้การควบคุมของหัวหน้าอุทยานหรือเปล่าอันนี้สำคัญ
อืม
อืม
ถ้าไม่มีอันนี้ปั๊บเนี่ยผู้ได้รับแต่งตั้งเขาขึ้นตรงอธิบดีโดยตรง
อืม
เขาก็ไปสั่งหน่วย รู้เท่าไปถึงการบางท่านเนี่ยไปสั่งให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนี้
อืม
หน่วยเนี่ยเขาก็เป็นหัวหน้าหน่วยถ้าหากเขาเป็นคนตรงๆเขาไม่ยอมอ่อนคงอ่อนข้อเขาก็ไม่ฟังเขาก็เสนออธิบดีว่าอันนี้ไม่ได้อย่างนี้อย่างนู้นมันนี้เป็นระเบียบอย่างนี้ คืออุทยานเนี่ยมันเป็นระเบียบ คราวนี้ผมทราบว่าเด็กหนุ่มคนนี้อายุยังไม่ถึงสามสิบปีเคยอยู่
ครับ
กรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งคือรู้จักอธิบดีมาก่อนน่ะเคยไปอยู่ด้วยกันมาแต่เก่งภาษาไง
อืม อืม
เก่งภาษาอังกฤษอะไรต่างๆภาษาต่างประเทศเนี่ยอันนี้อธิบดีก็มองเห็นว่า ไอ พี พี เนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติมันเยอะฝรั่งฝรั่งอ่ะ
อืม อืม
ก็ให้มาช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติ
อืม
คราวนี้ไอการช่วยมันก็มีขอบเขต ของมันว่าควรจะทำอะไรได้อะไรไม่ได้ไง คราวนี้เด็กหนุ่มๆเนี่ยเคยอยู่กรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งเนี่ยระเบียบมันไม่มีไง ไม่เหมือนอุทยานแห่งชาติเนี่ยกรมชายฝั่งเนี่ยคนเข้าไปเที่ยวไม่ได้ปกป้องรักษาเดียวดุจับปรับปรุงอะไรก็ว่ากันไป
อืม อืม
แต่ทางอุทยานเนี่ยมันมีให้ท่องเที่ยวสันทนาการ
อืมอืม
การพูดจาการคนการเคินอะไรเนี่ยระดับขอบเขตมันต้องมี ผมไม่รู้คำสั่งเขามีขมวดท้ายว่าให้มาเป็นปรึกษาด้านอะไรแต่ผมว่าน่าจะเป็นด้านด้านภาษาต่างประเทศมากกว่าเนี่ยผมต้องคร่าวๆอย่างนี้นะ
ครับ ครับ ครับแต่ว่าขออนุญาตนิดนึงว่าที่มาที่ไปเนี่ยโดยปกติแล้วมันจำเป็นต้องสมัครไหมต้องสอบผ่านอะไรไหมหรือว่าไม่เลยครับแค่มีคุณสมบัติตามที่เรียนจบมาก็สามารถแต่งตั้งได้เลย
ค่ะ
อ๋อไม่มันจำเป็นต้องสอบอะอธิบดีเขาดูทิศทางแล้ว อธิอธิบดีเนี่ยเป็นคนคัดเลือกไม่มีสอบผ่านอะไรดูว่าเออเด็กคนนี้นะ
อืม ฮะ
ภาษาดีเขาสัมผัสมาแล้วไงเขาอยู่กรมทรัพยากรชายฝั่งกับเด็กคนนี้เขาอยู่มาเขารู้ว่าภาษาเก่งไง เขาให้มันมาช่วยให้มาช่วยพีพีนี่ไง
อืม
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ คือกวางเองเนี่ยไปดูคลิปที่คุณทรายสกอตให้สัมภาษณ์รายการหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยมีหน้าที่ในการดูแลหมู่เกาะภาคใต้
อืม
ดูแลสิบกว่าอุทยานเลยนะ ภารกิจเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการอนุรักษ์ อย่างเช่น ถ้าที่กระบี่ที่พีพีเนี่ยเขาจะควบคุมการท่องเที่ยวไม่ให้เกินขอบเขต อย่างเช่น ห้ามมาเหยียบปะการัง ห้ามทอดสมอตรงนี้นะ เขาก็เลยมีหน้าที่เหมือนเข้าไปตักเตือน
ครับ
และเขาก็ทำคลิปอะไรต่างๆในโซเชียลของเขาเอง ทีนี้ประเด็นเรื่องของการทำโซเชียลส่วนตัว คุณดำรงค์พิเดชมองเรื่องนี้ยังไงคะ กับคลิปต่างๆที่ออก
คือมันต้องดูว่าไอ้การทำโซเชียลส่วนตัวเนี่ย มันอยู่ในอำนาจของอุทยานไหมไอ้การที่เขาตั้งกฎเกณฑ์มาดีเรื่องทำลายปะการังเรื่องเรื่องนี้เรื่องนี้แต่อำนาจตามกฎหมายมันไม่มีไง เขาเนี่ยตำแหน่งจริงๆอ่ะเขาควรจะต้องแต่งตัวแบบผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ หน้าอกจะต้องมีป้ายขนาดใหญ่ จะแต่งเป็นพิทักษ์ป่าลายตะก๊กอะไรไม่ได้ต้องแต่งอีกลักษณะหนึ่งเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ ด้านภาษาก็ด้านภาษา แต่ด้านอื่นก็สามารถทำได้แต่ต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่อุทยานที่มีหน้าที่โดยตรงตามกฎหมายเขาจะไปจับเองไปได้ เขาไม่มีอำนาจตามกฎหมายอุทยานก็มีห้ามหน้าเจ้าที่ไว้มีหน้าที่อะไรทำอะไรจับแจ้งความอะไรยังไง อันเนี้ยผมว่าขัดกับเรื่องนี้
ครับเพราะฉะนั้นส่วนตัวจะประสบ
ตอนนี้ไอ้นักทัวร์ท่องเที่ยวเนี่ยเขาเคยมาไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้ไง
ครับ อืม
เขากลัวจะเสียลูกค้าเขาไปทะเลาะทะเลาะอะไรกันเขาก็แจ้งหัวหน้าอุทยาน หัวหน้าอุทยานอาจจะไปตรงไปเตือนและอาจไม่พอใจว่าเขาถือว่าเขาเป็นที่ปรึกษาที่ดีอันนี้อาจจะขัดกันอย่างนี้ก็ได้นะ
อืม ครับในประสบการณ์ของคุณดำรงเนี่ยมันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับคนที่รู้สึกว่ามีความสามารถแหละแล้วถูกแต่งตั้งมาแล้วอาจจะทำเกินหน้าที่ทำเกินขอบเขตตัวเองไปไกลด้วยความตั้งใจแบบนี้ครับ
ผมผมไม่มีเด็กฮะผมตั้งผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย สมัยโปรทิพย์เดียผมตั้งโอ้ยเป็นเกือบร้อยคน
ครับ
แต่ละด้านละด้านละด้านเพราะตอนนั้นผมปราบปรามทั่วประเทศภาคเหนือภาคกลางภาคใต้แต่ละจุดละจุดไม่เหมือนกัน
อืม
อย่างสายข่าวสายข่าวเราก็ตั้งได้รู้เรื่องไอ้นี่เป็นยังไงของใครรีสอร์ทนี้ใครยังไง แม้กระทั่งคุณเอียดเสี่ยงเอียดเต็มเสี่ยงเอียด ผมยังตั้งเลยที่ปรึกษาส่วนตัวที่ภาคใต้นะที่เขาบรรทัดเนี่ย
อืมคุณดำรงคะเอ่อขอแบบค่อยๆนึกภาพไปเนอะว่าเอ่อช่วยช่วยขยายภาพได้ไหมคะว่าในอุทยานที่หนึ่งสมมติอะหมู่เกาะหมู่เกาะหนึ่งหมู่เกาะพีพีอย่างเงี้ยสมมติมีนักท่องเที่ยวที่เขามาทำผิดกฎอะไรต่างๆโดยปกติแล้วเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่หน้างานเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ส่วนไหนอะไรยังไงแล้วแล้วสิ่งที่ทำได้ในการเข้าไปคุยกับนักท่องเที่ยวเนี่ยคือทำอะไรได้บ้างมากน้อยแค่ไหนคะ
คือในคำสั่งอธิบดีเนี่ยเขาจะระบุไว้เลยว่านายก เป็นที่ปรึกษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช มีหน้าที่เป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ พี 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 หรืออาจจะเหมารวมอุทยานแห่งชาติทางทะเลยี่สิบสองอุทยานทั้งหมดก็ได้เขาไว้ใจนะ
อ่า
แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจคำสั่งเขาว่า
ค่ะ
พี พี อันเดียวหรือเปล่า ต้องดูอันนี้ด้วย
อืม
เห็นเขาบอกสิบกว่าที่นะของคุณทรายสกอตน่ะ
ครับ ฮะคือมันมันก็จะเป็นหลายๆเกาะอยู่ในท้องทะเลเดียวกันนะครับก็ไปกับเรือเจ้าหน้าที่อันนี้ผมก็เคยเจอเจ้าหน้าที่มาตักเตือนนะถ้าสมมติว่าเอาเรือเข้าไปใกล้เกินไปแล้วไปทิ้งทุ่นตรงนั้นมันเป็นเขตที่เสี่ยงปะการังเขาจะบอกให้ออกไปหน่อยแล้วต้องลง
อืม อ๋อ ค่ะ
ลงเรือเล็กมา
แล้วมันมีป้ายมันมีอะไรด้วยไหมคะปกติแล้ว
ป้ายมันส่วนใหญ่มันติดไม่ได้
อ๋อ
อืมเว้นแต่ว่าบนอุทยานอาจจะมีบ้างว่านี่เป็นเขตอุทยานแต่ทีนี้ขออนุญาตถามคุณดำรงเนื่องจากเวลาเรามีน้อยครับทางออกของเรื่องนี้ควรจะจัดการยังไงเพราะว่าสังคมเนี่ยก็เสียงแตกแล้วมุมหนึ่งก็อยากให้น้องทรายนะครับทำหน้าที่ต่อเพราะดูว่าเขาก็ทำหน้าที่หลายอย่างได้ดีมุมหนึ่งก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ก็ลำบากใจเหลือเกินเพราะว่าดูเหมือนน้องทรายใช้อำนาจหน้าที่เนี่ยค่อนข้างจะเยอะเกินกว่าแค่ที่ปรึกษาแล้วมันก็ทำให้เจ้าหน้าที่ที่เขามีหน้าที่จริงๆบางคนทำงานยาก
อื ม
คือมันมันอย่างเงี้ยมันต้องดูว่าไอ้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงเราก็ไม่รู้นะผมก็ดูตามข่าวนะ
อืม ครับ
ข้อเท็จจริงเนี่ยเด็กที่น้องที่มาเป็นอาสาเนี่ยที่อธิบดีตั้งเป็นที่ปรึกษาเนี่ยเขาทำหน้าที่หรือเขาทำอะไรยังไงผิดถูกยังไงรายละเอียดเรามีอันนี้
อืม
คราวนี้ไอ้หัวหน้าเนี่ยก็เป็นหัวหน้าใหม่พีพี
อืม
และเป็นอุทยานที่มีรายได้ดีของประเทศไทย
ครับ
คนไปท่องเที่ยวมากที่สุดของประเทศ อย่างเนี้ยเราต้องดูระหว่างหัวหน้ากับเจ้าหน้าที่ที่เป็นที่ปรึกษาที่ดีไปอยู่เนี่ย มันเกิดจากผิดพลาดอะไรผมฟังดูแล้วเขาก็ลาออกไปแล้วนี่
อืมครับแต่เหมือนว่าเขาก็ยังอยากทำงานอยู่เหมือน
แต่อธิบดีบอกยัง ยังไม่ได้ปลด
เออเพราะล่าสุดที่เขาโพสต์เนี่ยเขาบอกทะเลเขารอรอเขาอยู่เหมือนเขาก็ยังอยากกลับมาทำหน้าที่เพราะว่ามันก็ตั้งใหม่ได้ถูกไหมครับที่ปรึกษาถูกไหม
มันได้ออกไปไหนตั้งวันไหนก็ได้ให้ออกมันไม่มีกฎเกณฑ์อะไรเป็นอำนาจของอธิบดีเอง
เออ เพราะมันฟรีอยู่แล้วเออ ครับ
อืม แล้วอย่างนี้เนี่ยคุณดำรงมองยังไงคะจริงๆมันก็มีอีกด้านหนึ่งคือความขัดแย้งของผู้ประกอบการเรือท่องเที่ยวต่างๆกับบุคลากรของเจ้าหน้าที่เองด้วยเนี่ยตรงนี้จะต้องมีการพูดคุยไกล่เกลี่ยยังไงเพราะว่าเราเห็นปัญหาใช่เราเริ่มเห็นปัญหาตรงนี้แล้ว
อืม ให้มันไม่กระทบกระทั่ง
คือคือคือเรื่องนี้นะมันต้องดูหนึ่งเขาไปเตือนเรือวางทุ่นวางเทินเขาก็ทำถูก
เหมือนกัน
อืม
คราวนี้ไอ้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะอาจจะปล่อยปละละเลยอารมณ์อร่วยอะไรอะไรก็ก็ไม่ถูกอีกเหมือนกันต้องดูเหตุผลผมยังไม่รู้ใครผิดใครถูกนะ
อืม
เรายังไม่รู้รายละเอียดต้องให้หัวหน้าอุทยานเนี่ยเขาสัมภาษณ์ สัมภาษณ์หัวหน้าอุทยานนะมันเกิดอะไรขึ้นในนั้น
อืม
หัวหน้าอุทยานจะรู้ดีที่สุด
ครับ
อธิบดีก็ยังไม่รู้หรอกเพราะว่าอยู่ไกล
อืม
ในที่เกิดเหตุคือรู้ดีคือพิทักษ์ป่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ไอ้เขาว่าหนีเห่าหนีเห่าผมว่ามันไม่คำหยาคายอะไรหรอกไม่ดูถูกดูถูกอะไรหรอกนะ
ครับแต่ทั้งนี้
หนีห่าวเนี่ยตัวประเด็นเลยที่มันเป็นจุดประเด็นตอนแรก
ฮะ ใช่ใช่จริงๆมันถ้าถ้าถ้าดูตามประโยคมันคือคำทักทายแต่มันต้องดูกิริยาการพูดบริบทของมันด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขออนุญาตพูดในภาพรวมเชิงโครงสร้างนิดหนึ่งเพราะหลายคนรู้ว่านี่คือทรัพยากรของไทยแล้วมันกินอาณาบริเวณค่อนข้างกว้างบางครั้งเจ้าหน้าที่ก็อาจจะทำหน้าที่ได้ไม่ทั่วถึงเรารับนักท่องเที่ยวเยอะเกินไปหรือเปล่าครับทุกวันนี้คุณดำรงจนทำให้ในท้ายที่สุดแล้วทรัพยากรเราก็ทรุดโทรมลงมันก็เลยมีคนอยากออกมาปกป้องแบบนี้ครับ
แล้วแต่บริบทด้วยถูกไหมคะ
คือเรื่องเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยมันเกินพีพีมันเกินพิกัดอยู่แล้ว มันเกินพิกัดอยู่แล้วเพราะสะดวกรวดเร็วชายฝั่งมันใกล้ไม่เหมือนสุรินทร์ที่มิลันยังไกลนั่งเรือสามสี่ชั่วโมง
คือเกินมาตลอด อืม
ไอ้นี่มันใกล้ๆพีพีเนี่ย
อืม
อยู่ผสมปนเปไปหมดทุกชาติ อันดับหนึ่งต้องพีพีก่อนล่ะไอ้สุรินทร์ที่มิลันอันดับที่สอง
ครับ
เนี่ยคนเข้ามามาก มันก็มีปัญหาการปกครองการดูแลการทั่วถึง
อืม
การเล็ดลอดการเก็บค่าผ่านประตูการนู่นการนี่ทะเลมันไม่มีประตูปิดเปิดเนี่ยมันไปได้รอบทิศหมด
อืม
บางทีเรือมันเข้ามาแน่นเกินขอบเขตเราก็ห้ามไม่ได้มาถึงแล้วไปเกาะเกี่ยวตรงนู้นเกาะเกี่ยวคุณเด็กเนี่ยอารมณ์เขาหนุ่มเขามีอาจจะใจรักด้านนี้ด้านนี้เขาก็เลยอำนาจหน้าที่สั่งเหมือนเป็นเจ้าที่เฮ้ยไม่ได้นู่นไม่ได้นี่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่อำนาจไม่มีหรอกเพียงแต่จะต้องแจ้งเจ้าที่อุทยานเขามาสั่งอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อะไรอย่างนี้
คือเรื่องขอบเขตก็เดี๋ยวก็คงต้องว่ากันเนอะแต่ถ้าไปดูในคลิปโซเชียลก็จะเห็นว่าโหมันมีคนที่ทำผิดกฎเยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะเยอะครับอืม
อย่างเช่นเนี่ยคือนอกจากแบบทอดสมอหรือเหยียบปะการังอะไรต่างๆมีถึงขั้นที่ดื่มหรือสูบกัญชา
อืม
บนเรืออย่างนี้ด้วยนะคะคุณดำรง มัน
โอ้ยเรื่องอย่างนี้เยอะแยะเลยเรื่องผิดกฎ
ต้องไปจัดการ
มันมีมาตลอด <laughs> มีตลอด
อ่ากระป๋อกระเป๋งลงใต้ทะเล
นักมานักท่องเที่ยว
คือ
ครับ
ทุกปีเนี่ยโอ้โหดำน้ำลงไปเก็บเนี่ยมโหฬาร
คือดื่มเนี่ยอาจจะพอพอเห็นนะแต่สูบกัญชานี่มันมีมาตลอดเลยใช่ไหมหรอคะ
ครับ ฮะ มีโอ้มีมีมีมาเรื่อยๆเลยเพราะมันไม่มีใครไปดูแลกลางทะเลแบบนั้นก็ไปพักผ่อนไปปาร์ตี้กัน
อ๋อ อ๋ออืม เอาแต่อย่างนี้ก็ต้องเคลียร์กับทางผู้ประกอบการไหมคะ
ครับก็อยู่ที่ผู้ประกอบการบางคนก็กลัวไม่ได้ลูกค้าไงลูกค้าจ่ายหืนักอะไรอย่างเงี้ยอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นมีอะไรอยากจะฝากไหมครับในฐานะที่ตัวเองเคยดำรงตำแหน่งนี้มาก่อนอยากจะฝากไปถึงคุณอรรถพลโดยตรงเลยก็ได้หรือแม้แต่ฝากไปถึงน้องทราย
อ ม
คือคือ
ก็ได้
คืออธิบดีเขามีเจตนาดีอยู่นะเขาก็มีเอาเอาคนที่เก่งภาษาเนี่ย
ครับ
เอามาช่วยดูแลในพื้นที่ หัวหน้าอุทยานอาจจะไม่ชำนาญเรื่องนี้เด็กส่วนใหญ่พวกภาษาต่างประเทศเนี่ยก็อ่อนแออยู่แล้ว อะไรที่มันเป็นประโยชน์ที่ดีก็มองมันเป็นประโยชน์นะอย่างนี้นะแล้วสภาพฐานะของเด็กก็ไม่ใช่เด็กยากจน คนมีการศึกษาภาษาอะไรดีเขาเคยอยู่กันชายฝั่งมาก่อนก็ไว้ใจ แต่ตอนนี้เรายังไม่บอกใครถูกใครผิดนะเพราะเรายังไม่รู้ละเอียดอะไรมากมายนักหรอก
อธิบดีมองว่าเรื่องนี้ควรจบยังไงคะ
ก็ไม่จบยังไงมันต้องดูใครถูกใครผิดเนี่ย
ฮะ
คือให้หัวหน้าอุทยานมารายงานว่าเรื่องเรามันเกิดไปยังไงเรียกทั้งสองฝั่งมาที่กรมอ่ะอธิบดีเรียกมาหัวหน้าอุทยาน
ครับ
แล้วก็จะอาสาสมัครเนี่ยมามาคุยกันเรื่องมันเป็นยังไง
ฮะ ครับแล้วแล้วคุณดำรงได้เห็นหกข้อที่เจ้าหน้าที่ทำรายงานไปถึงหัวหน้ากรมอุทยานหรือยังครับ ที่มีการทำรายงานหกข้อเกี่ยวกับตัวน้องทรายไปบางข้อก็ค่อนข้างจะเป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงอยู่พอสมควรนะอืมซึ่งมันก็เป็นอีกมุมหนึ่ง
ยังฮะยังไม่เห็นครับยัง ถ้าอย่างนั้นก็อาจจะผิดใจกันก่อนก็ได้เป็นไปได้ อาจจะทะเลาะกันเรื่องเข้าชมเข้าอะไรเราก็ไม่รู้อ่ะ
ครับครับ
ไอ้กล่าวหาไม่กล่าวหาได้จะจริงเท็จยังไงว่ากันอีกเรื่อง
ได้ครับก็นี่ถือว่าเป็นมุมมองของคนที่เคยดูแลนะครับคนระดับ หัวหน้าอุทยานมาก่อนมันก็มีระระดับสั่งการที่ไล่ลงไปซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันก็ค่อนข้างจะไกลอ่ะบางทีอธิบดีก็อาจจะไม่ได้เห็นหน้างานจริงๆก็ต้องให้เวลาในการตรวจสอบเรื่องนี้ก่อน
หัวหน้าอุทยานในมุมของคุณดำรงว่าเรียกมาเคลียร์กันก่อนนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะคุณดำรงค์พิเดชที่เข้าสายกับเราเช้านี้นะคะ
ครับ ได้ครับ
ครับสวัสดี
ขอบพระคุณ
ค่
ครับสวัสดี
ครับ
ะสวัสดีค่ะ